เดี๋ยวถ้าเกิดสตาร์ทเสร็จแล้วปั๊บผมเปิดวิทยุ ถ้าพี่พูดแล้วพี่ได้ยินเสียงตัวเองในหูฟัง คือผมได้ยินด้วย
ครับ
โอเค แต่ตอนนี้มันยังไม่ได้เปิด ป๊อปเคลียร์ โอเค one two three four five ได้ยินชัดไหม
ครับ Read you file now ครับ
โอเค โอเค flight control check เมโรเชนกราว Bluebird 01 สวัสดีครับ
Bird 01 สวัสดีครับ Go ahead.
Bluebird 01 ครับ Charlie 152 we are fly to ศาลากลางน้ำ number 1500 feet ครับ squawk 4111 request taxi
Bird 01 Roger ครับ Taxi to holding point runway 16 via taxiway Bravo ครับ Report again when ready for departure.
16 via Bravo ครับ report when ready for departure ครับ โอเค จับคันบังคับไว้ นุ่มนวล บินแบบตามที่ผมบอก ไม่ต้องซีเรียส
ครับ
ผม control ด้วย
ครับ
โอเค
ครับ
มือหนึ่งจับตรงนี้ไว้
ครับ
จับท่าไหน จับท่านี้ จับท่านี้
เอา
โอเค
ครับ
ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องตื่นเต้น ไม่ต้องมองเครื่องวัด ดูข้างหน้าอย่างเดียว
ครับ
Bluebird 01 ครับ ready for departure
One runway 16 clear for takeoff.
16 clear for take off Bluebird 01 โอเค นับ 1001 1002 1003 1004 จนดัน power ไปหน้าสุด
ครับ
1001 1002 1003 1004 power หน้าสุด
1 1 2 1 3 1 4
ดันไว้ กันไหลออกมา โอเค มองไกลท้ายทางวิ่ง ดูที่มีหมงมีหมาอะไรไหม
สั่งวิ่งเคลียร์ครับ
โอเค speed alive 50 55 60 rotate ค่อยๆดึงเข้าหาตัวช้าๆปึ๊บ หยุดมือไม่ต้องดึงต่อ ปึ๊บหลบนกหน่อย โทษนะพี่ โอเค ตอนนี้พี่เห็นขอบฟ้าแล้ว
ครับ
พี่ให้หัวเครื่องสีขาวอยู่แค่ขอบฟ้าไว้ ปกติเล่นซิมบินเครื่องอะไรพี่
F15 ครับ
F15
ครับ
เก็บแฟบ นะหัวเครื่องจะเปลี่ยน เห็นไหมพี่หย่อนมือพี่รักษาหัวเครื่องให้เหมือนเดิมท่าเดิมไว้
อ่า ครับ หน้าเดิม
โอเค ดี ตอนนี้ speed 80 Bluebird 01ครับ now ครับ passing 400 feet ครับ turn left to ศาลากลางน้ำครับnot above 1,500 feet report when RTB
1 Roger taxi
ไต่ขึ้นไปด้วยนะไต่ขึ้นไปด้วยนะ หัวขอบฟ้าไว้นะ
ไปทางขวานะครับ
ครับผม ตอนนี้พี่เห็นไหมหมู่บ้านชาวประมงข้างหน้า
ครับ
เห็นไหม
ครับ
ที่เป็นบ้านเป็นแนวอ่ะ
ครับ
พี่บินไปตรงนั้นแหละ สมมุติว่าถ้าอย่างเงี้ย ถ้าพี่ยกหัวเครื่องมันจะไม่เห็น พี่ก็ดู heading หลักๆไว้ สมมุติว่า130ก็130
ครับ
เพราะตอนนี้ speed เราเยอะแล้ว หัวเครื่องคุมความเร็ว power คุม sink rate
ครับ อันนี้ให้ไต่ไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ
ใส่ไปเรื่อยเลยครับ สัก1,500 อย่างพี่บินซิมมาแล้วพี่รู้สึกว่าอะไรที่อยากรู้ในการมา บินวันนี้
คืออยากรู้ว่าเวลาที่เรามาจับเครื่องบินจริงๆอ่ะ ความรู้สึกมันเป็นยังไงมันจะ
เดี๋ยวก่อนถึงสัก20 ฟุต 40 ฟุต พี่ค่อยๆโน้มหัวบอ
ครับ
ค่อยๆค่อยๆโน้มปึ๊บ โอเค อยากรู้ไหมเครื่อง stall เป็นยังไง จริง เดี๋ยวผมทำให้ดูบินด้วยกันนะ
อ่าครับได้ครับ
ไม่ต้องฝืนนะ
ได้ครับ
โอเค HASEL check ครับ เดียว 2,000 คู่ 1,500 AFM flap up gear up landing light off S K seat belt lock and adjust G engine instrument check on green on green on green L local ไม่อยู่ในเมืองเหนือเขาหรือเข้าเมฆเราไม่มี เมื่อกี้เราเลี้ยวแล้ว เรา looking out แล้ว โอเค ข้างหน้าข้างบนไม่มี ปึ๊บ
อ๋อความสูงตกเอ้ยความเร็วตก
Power หน้าสุด 60 แก้แบงค์ปึ๊บ 70 แก้ pitch บินตรงมีระดับ
อ้าว
Altimeter stop VSI reverse โอเค set power 2,200
โอ้โห
เมื่อกี้เราบิน 1,500 เองนะ
ครับ
เห็นไหมความสูงเสียแค่ 80 เอง
เจอทั้ง G บวก G ลบเลย
เป็นไง น่ากลัวไหม
<laughs> นิดนึงแต่ก็พอได้อยู่ครับ
ถ้าอยากได้ G บวกเดี๋ยวทำให้ดู แต่เดี๋ยวกลับไปทำที่สนาม
ครับ
Bluebird 01ครับ RTB
Bird 01 report again left downwind runway 16.
Report again left downwind runway 16ครับread you 2ครับ and broken
Bluebird 01 radio check.
Read you 2 and broken 1 2 3 1 2 3 4 5 radio check.
ครับ 1 2 3 4 5 I read you 5.
โอเค read you 5 2
ครับ report again left downwind runway 16.
Report left again 16ครับ
อ๋อเห็นสนามบินแล้วครับ
โอเค Bluebird 01ครับ on left downwind runway 16ครับ low pass one time ครับ เดี๋ยว short field ลงไปเลย
Bluebird 01 Roger ครับ Clear for low pass
Clear for low pass ครับ Bluebird 01อันนี้เราจะ low pass เราไม่ได้เลยไม่ได้ทำเป็นวงจรเลย
ครับ
โอเค เดี๋ยวพี่นั่งกอดอกนะ ตกใจอะไรก็นั่งกอดอก เท้าไม่ต้องเกร็งนะพี่
ครับ
เป็นไง G บวกและ
โอ้
G ลบ
สุดยอด
Bluebird 01ครับ on left downwind runway 16 full stop ครับ
บวกแล้วต่อด้วยลบเลย
นี่แหละส่วนหนึ่งที่ เล่น flight sim แล้วมันไม่รู้สึกพี่
ใช่ครับ ก็ถึงมาที่นี่แหละ
ตอนนี้เราก็ต้องถ้าเป็น เล่น flight sim ก็ speed สนามความสูงเครื่องบินก็เหมือนกัน
ครับ
01 backtrack on runway ครับ vacate
มีหมาอยู่ในทางวิ่ง
report stop and go.
Vector on runway ครับstop and go ครับเอ้ยใครก็ได้มาตามไอ้แดงที่อยู่ตรงหน้าเครื่องพี่เลยเนี่ย เป็นไงพี่
โอ้สุดยอดครับ
<laughs> ปลายเท้าเหยียบที่ rudder ไว้นะ เดี๋ยวเราคลอกันนะ
ได้ครับ ครับ
ปึ๊บเราก็ถีบซ้ายซ้าย ปึ๊บ เห็นไหม คือบินเลี้ยวแค่นั้นความเร็วเราก็คุมตรงนี้ถ้าอยู่บนพื้น
ครับ
ถีบขวา ปึ๊บ ทีนี้เดี๋ยวใกล้ๆแล้วเดี๋ยวเราจะ stop
ครับ
ทีนี้พี่ต้องเอาส้นเท้าวางบน rudder
ส้นเท้า rudder
อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะ
ครับ
แล้วพี่ก็จิกปลายเท้าพร้อมกันเมื่อไหร่ที่ผมบอกให้จิกปลายเท้าพี่ก็จิกปลายเท้า
ครับ
โอเคเตรียมตัว โอเคจิกปลายเท้า เออ คือเบรกซ้ายขวา
ครับ
โอเค สรุปว่าก็จะ stop and go อะ